สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับ อุ๊
เป็นไงบ้าง สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี 3,400 คน
สวัส ดีครับผม
สวัสดีนะครับ
จุฬา
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดี ทุกคนนะครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่อยู่สวัสดีครับ เป็นไงบ้างนี่ก็เป็นคำถามที่ผมต้องถามคุณนะ ใช่ไหม
เป็นไข้
เกิดกับอะไรกับโนออง โน ออ เป็นไข้ครับ
ใช่ แล้วครับผม
เพิ่งเป็นวันนี้เหรอ
เป็น เมื่อเช้า
เป็นเมื่อเช้าเลย ไม่แอดมิดล่ะ สักคืนหนึ่ง
ไม่เพราะว่า
ต้องขึ้นคอนเสิร์ต
เขา บอกเขาไปแล้วว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง มีแบบ feel แบบซ้อม run through อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบฉีดยาให้
รีบนอนพักผ่อน
อุ๊ย ข้างหลังนั่นบูหรือซีโมโม่อะ
ตอนนี้เหรอ
อ่า <laughs> พุงเต่งนะน่ารัก เอ้ยติดเพลงนั้นอยู่เหมือนกันเลยนี่ฟังทั้งวันเลยฟังวน
เพิ่งฟังเมื่อกี้เลย ช่วงนี้คนป่วยเยอะมาก
นี่ก็เพิ่ง
เมื่อกี้ก็ไปโรงพยาบาลมา ไปหาลูกแก้วลูกแก้วแอดมิดอีกแล้ว
อ้าวน้องเป็นอะไรอ่ะ
เป็น อ่า เหมือนมันช่วงนี้มันมีโรคระบาดในเด็กอ่ะ แบบ
อืม
เกี่ยวกับไข้หวัดเนี่ยแหละ ไข้สูงไอแล้วก็มีเสมหะ อาเจียนกินข้าวไม่ได้เลย เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเข้าไปอีกแล้ว
อ่า เป็น
หน้าฝนเนี่ย
อืม
แต่พายุน่ากลัวมาก
น้องบอกน้อง พักผ่อนเยอะๆหายไว
ได้เลยครับ โอ้โห
ๆเฮ้ยจะเล่นเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ช่วงนี้อินเพลงนี้อ่ะติดเพลงนี้อ่ะเหมือนวิวาแฮะ
อินเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ไม่ไหว
นี่ก็ฟัง
สูง สูงมาก
ร้องยากมากคือแบบ
ต้อง หลบเสียงเอา
พยายามจะร้องตามแล้วแต่แบบไม่สามารถจริง
พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ โคตรเท่เลยพี่
ๆร้องเพลงแบบพี่เจพูร้องดีมากอะแบบ How someone แบบ เกิดมาด้วยเสียงนั้นและหน้าตานั้นมันแบบขี้โกงมาก
มีคี ฟ้า อวยพร คีอีคีเอฟ ฉันได้พบเธอ ลมฝนที่ได้เจอมันก็เปลี่ยน ไป จาก ไปเท่าไหร่ ที่พอจะ ฉัน เลย ยังฝน จะเหมือนฟ้านั้นอวยพร
ยากมาก แต่แบบ
หากเท่าไรหากเท่าไร
ยู ยูน่าจะถึงอยู่ปะแบบร้องได้อยู่ปะ ถ้าอยู่อ่ะ
แต่ต้อง warm ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ warm เสียงฮะ
อืม
ไม่ค่อยได้ warm คอ แต่ช่วง high note สุด หกตอนวรรคสุดท้ายไม่ได้ ลายสุดท้ายไม่ถึงเหมือนกัน
อันไหนท่อนไหน
เกือบตาย จริงๆมันต้องร้องคีย์นี้คีย์ original เนี่ย อย่ามาฝน
ยากมาก
อย่ามา อวยพรให้ความรักเราทั้งสอง ในนิรันดร อาจเท่าไร เท่าไร จงยื่นมือให้ฟ้าทั้งทางฝันที่เธอ
เฮ้ย
นี่ไงตรงเนี้ยโน้ตเนี่ยฝน ฝนที่เทลงมาว่า พี่เจมส์ร้องแบบเต็มเสียงฝน
อ๋อท่อนนี้ เออ
ฝน อา อา อาอาอา
ยากยากมากเออไอ้ท่อนวีวาก็สูงนะเฮ้ย
ยากยาก แต่มันยังหลบได้ไงไม่ใช่แบบ
ใช่ไหม
เต็มเสียงเสียงเนี่ย ยาก
ก็คือพี่เจก็คือทำเพลงออกมาให้แบบคนร้องตามไม่ได้
ใช่ เราร้องตามได้แต่เราต้อง drop คีย์ <laughs> คือเดี๋ยวว่าแต่เพลงพี่เจฟเลย ผมเครียดมากเลยเนี่ยเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
วันที่เราจะไปคอนเสิร์ตของพี่สงกรานต์กัน
อ๋อ
ก็สูงเหมือนกัน
สุด ก็คือ นั่งคุยกันนั่งมองหน้ากันแล้วก็แบบว่าถ้าสมมติเพลงนั้นคือยังไงก็ต้องเป็นบอสอะร้องคู่พี่สงอะ ใช่ไหมอุ้ย หรือเปล่านะ เอ๊ะ
อืม
หืม
อืมอืม
เอ๊ะอืม เอ๊ะ ไม่รู้นะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่า ฉัน อยากพาเธอไป ที่ไหนดี
ฉันจะพาเธอไปอ่าฉันจะพาเธอไป
อ่ะ ฉันจะพาเธอไปทะเลแล้วกันครับ ผมจะพาทุกคนไปทะเลเพราะว่า มันคือแบบ เสียงคลื่นเนาะไปดูธรรมชาติเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบทะเลแล้วอะเดี๋ยวนี้เขาชอบภูเขา แต่ถ้าไปทะเลที่มีภูเขาก็ จะดีมาก
มีด้วยเหรอ ทะเลที่มีภูเขา
จริงๆมี
ของผมเหรอถ้าพาอยากพาไปที่ไหน อืม ก็ รู้สึก ว่า อยากพาไปทะเลเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ รู้สึกว่า มันสบายใจมันผ่อนคลาย รู้สึกว่าเวลาเครียดหรือเวลาแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเอาความเครียดไป ทิ้งทะเล
โยนลงทะเล
อะไรอย่างเงี้ยใช่ รู้สึกว่ามันไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือแบบบางทีเราไปนั่งตากลมนั่งแบบนั่ง เฉยๆก็ได้อยู่ริมทะเลอย่างเงี้ยมันก็แบบ
อืม
happy แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟังเพลง
ใช่ประมาณนั้นครับ อืม อ่าพรุ่งนี้เรามีไป run through คอนเสิร์ตกันเนาะ
Run Through ใช่คอนเสิร์ตของ Double Mass เนาะแต่ว่าพวกเราห้าคนไปเป็นเหมือน
ใช่ครับ
guest ครับผม
เอ้ยเราเอาไมค์ไม่ต้องเราใช้ไมค์เขาเท่านั้นนะอ๋อ
คิดว่าไมค์
อ๋อ
เขาก็น่าจะได้
น่าจะเตรียมมาแล้ว
ใช่ พรุ่งนี้เราจะไป run through ใกล้แล้วใกล้ถึงวันจริงแล้วทุกคน ตอนนี้บัตรยังเหลือไหมถ้าบัตรยังเหลือ
น่าจะเหลือ
ใครที่ยังไม่ได้
นะเพราะว่าเรา
ใครที่
เพิ่งลงโพสต์ไปแสดงว่าเหลืออยู่ใครที่อยากมาจอยครับ
เออ ใครที่ยังไม่มีบัตร ไปรีบกดได้เลยนะครับผมเพราะว่าบอกเลยว่า นอกจากว่าความพิเศษอ่ะมันคือ
คุ้มมาก
ใช่ความพิเศษคือคอนเสิร์ตดีๆแล้ว ยังมีพวกเราทั้งห้าคนเนี่ยไปร่วมแจมด้วยนะครับผมมีเพลงดีๆแล้วก็โชว์ดีๆรอทุกคนอยู่แน่นอน
ใช่ นี่เป็นครั้งแรก ที่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคอนเสิร์ตของพวกเราด้วยที่ไปร่วมแจมนะครับ
ครับผม
ก็ หวังว่าจะเจอ ทุกคนแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปด้วยกันนะครับ อืม หากเท่าไร หากเท่าไรจบนั้นได้ฟ้านั้น วิวา
อร่อย ผมจะเบลอๆนิดนึงเพราะที่ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยคือที่มาไลฟ์สายขอโทษด้วยนะครับ
อยากไป ไปสิครับ
เพิ่งตื่นเมื่อกี้ พี่เขาโทรมาปลุกผมแบบตั้งปลุกแล้วแหละแต่มันไม่ตื่นครับ
อืม หายไวๆนะ
ได้เลย
ผู้กัน ฟิลเตอร์ขี้โกงมากเลยอะ
อืม
เฮ้ยแต่ว่าเขา บอกเขาชอบฟิลเตอร์ออกอะใช่ป่ะ
ใช่
จริงป่ะ
จริงจริง
<gasps> จริงเหรอ
ไม่เป็นไรเราสามารถอยู่ได้หรือเปล่าวะ ด้วยการไม่มีฟิลเตอร์
ก็ต้องนิดนึงอ่ะ <laughs> ก็ต้องนิดนึงอ่ะ ต้องทาปากนิดนึง
แก แกใส่ แกใส่ฟิลเตอร์อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้ไม่ได้ใส่ อันนี้กล้องสด
ฟิลเตอร์เจี๊ยบอะ
ไม่อันนี้ไม่ได้ใส่
ฟิลเตอร์เจี๊ยบอะแกใส่อยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้กล้องสด
ไอ้แกชอบทำหน้าเจี๊ยบอะ
อันนี้กล้องสด
จริงเปล่า นายยิ้มดิ ทำหน้าเจี๊ยบ ดิโอ้ย <laughs> น่ารัก
มันฟ้า ทำไมมีตรงนี้แล้ววะ
แกฉันก็มีเนี่ยดูดิ
ไม่แค่นี้เองเนี่ย จะมาโชว์เนี่ยตึ๊ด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 
เพราะอะไรก็เรากินกันแบบอื้อหืออยู่ในกล่องเนี่ยดูดิ
อืม
มีแก้มก็มาแล้วเริ่มมาแล้ว วันนี้จะ เบอร์เบอร์นิดนึงครับ
เมื่อวาน
เบอร์ว่ารักแท้
ออกกองเป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเมื่อวาน ก็หนุกนะหนุกชอบ
หนุกแหมหนุกสิ โอ้เมื่อวานเราได้ซีนสำคัญสำคัญไป เป็นมึงนะเมื่อวาน
จริง จริงเมื่อวานเป็น เมื่อวานเราถ่ายซีนที่มันแบบว่า เป็น หนึ่งใน climax scene ของเรื่องเนาะใช่ไหม
ใช่
ซึ่งแบบว่า
หนึ่งใน
มันคือการถ่ายทอดอารมณ์ที่
ซีนที่
ยากมากๆแต่ว่า เชื่อว่าแบบทุกคนจะชอบซีนนี้ครับ
เป็นซีนที่
ว้าวซ่า555บวก
เป็นซีนที่ โอ้ ซีน พูดเลยกัน เดี๋ยวก็จะมีนะ เรื่องที่แล้วเรา พี่พายุเขาทำได้ดีแหละ
เฮ้ย โอ้โหพูดอย่างนี้เขาก็รู้หมดเลย
น้องเรนทำ น้องเรนเขาทำได้แซ่บแหละแต่ผมว่าเรื่องเนี้ย ผมจะต้อง ทุกคนผมต้อง ช่วงนี้ผมแบบ ผมตัดอาหารแล้วอะ เดี๋ยวผมจะสู้น้องผู้กันไม่ได้
เอาอะไรมาสู้ไม่ได้
โอ้ย
กล้ามคุณแน่นจะตาย
ช่วงนี้คุณผอมไง
ช่วงนี้ผมไม่ได้กล้ามมีกล้ามหรอกผมลีนเฉยๆ
แล้วผมจะ ผมแบบ
แต่เรียกว่าลีนนะเพราะว่าจริงๆก็กินเละเนาะเราสองคนอะ
ตัด ลีน อย่างนั้นนะโคตรลีนเลยยังงงอยู่เลย คือโนอึลอะปกติโนอึลกินเยอะกว่าผมอีกนะแล้วเนี่ยผมเพิ่งตัดผมตัดข้าวแล้วตอนเนี้ยผมไม่กินข้าวแล้วแต่ผมกินแต่แบบพวกเนื้อสัตว์พวกโปรตีนอย่างเดียวตอนเนี้ย
ใช่ คือผมมากินเละกว่าบอลจริงๆนะอยู่ในกองคือผมกินน้ำอัดลมกินของหวานกินขนมกินแบบกินทั้งวันนะกินไม่หยุดจนแบบ ทุกคนบอกพอก่อนอะไรเงี้ย แต่แบบเออมันก็แบบไม่ได้แบบเพลอะไรอย่างนั้น
ทุกคนวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่สำหรับ
Princess Magenta at Japan นะโตเกียว
Today is the last day of pop-up store in Shibuya and in Japan
ใช่ใช่
for Freezer X Magenta. So
Yes
if you guys want มันคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่ใช่ไหม
เยียบ ที่เปิดบูธ ที่เปิดบูธที่ญี่ปุ่นวันสุดท้ายแล้ว I miss Prayut hairstyle
ใช่ไหม
อุ้ยคิดถึงพี่พายุเหรอครับ
เป็นทรงที่
คนไหน
เท่มาก
นี่คือผมไปเล็มผมแล้วนะรู้สึกว่ามันยังไม่เหมือนมันยังไม่สั้นเลยเนาะ
เฮ้ยแต่นี่ดูออกนะ
นี่ผมยาว
เมื่อกี้ตั้งแต่เปิดไลฟ์แล้ว ใช่
ดูออกเหรอ
มันดูเหมือนสไลด์มามันดูแบบบางขึ้นอ่ะ
นี่ปะ ใช่เพราะว่า
ใช่
ชอบสไลด์ชอบให้ผมแบบดูบางเพราะว่าเวลาผมหนาใช่ป่ะมันจะแบน
ดูออก
นี่ก็เลยแบบ ใช่ให้มันเป็นผิวๆอย่างนี้มันจะฟูขึ้น
อืม
แต่ช่วงตรงนี้ยาวไปนิดนึง แต่ ได้อยู่เซ็ตผมขึ้นมันก็ได้ละ
ของผมเดี๋ยวก่อน
อืม
12นี้ก็ต้องไปเล็มออกนิดนึง เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มทิ่มตาคือผมมันต้องเล็มผมทุกวีคเพราะว่าด้วยความที่ทรงผมของพู่กันอ่ะมันเป็นหน้าม้าที่เสมอตาแบบเสมอพอดีอย่างนี้เลยอะถ้าสมมุติว่าผ่านไปแค่2-3
อืมแล้วคือ อืม อืม แต่ดีนะ
วันอ่ะมันก็จะแบบแทงตาแน่นอน
แต่ดีนะ
หมายถึงทรงผม
ดีดีดีใช่ส่งผม นี่จะบอกว่าอะไรวะเมื่อวานที่เราถ่ายกันตอนที่ถ่าย outdoor อะถ่ายกลางแจ้งตอนเช้าอะแสงสวยมากคือเห็นแบบคือคิดว่าประเทศไทยอะถ่ายกลางแดดไม่สวยใช่ป่ะแต่คือแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันสวยเว้ยเออจริงรับรองว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรที่แบบน่าตื่นเต้นแน่นอนครับทุกคน
ชอบชอบเพราะว่ามันดูแบบมีหลายมิติดูแบบดูมีหลาย
หลายอารมณ์อ่ะ
feeling มากๆเลยตั้งแต่เล่นมา
เออหลาย feel หลายแบบ
คือมันซับซ้อน character มันค่อนข้างแบบซับซ้อนมากๆแบบเฮ้ยเป็นคนอย่างนี้นะแต่ก็เป็นคนอย่างนี้นะคิดอย่างนี้อยู่แต่จริงๆก็เป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบความยากของแบบ
อืม
character มันท้าทายมากๆครับ
แบบเป็นสิ่งที่แบบว่ารู้สึกว่า character ยากแก้แบบ
ใช่
แก้คือรอบนี้รู้สึกว่าโอเคแบบหลุดเป็นบางทีก็เป็นแบบเป็นตัวเอง
อืมอุ้ยเออจะบอกว่าบางทีอ่ะเราสองคนอ่ะมันจะมีบางซีนที่เราเล่นไปอ่ะมันมีความคล้ายพี่พายุแล้วก็เลนเข้ามาด้วยนะคือแบบเผลอเป็นอ่ะ
ตีกลับมาได้ อืม
อยู่ๆก็แบบไปดึงร่างพี่พายุมาใช้เผลอๆของผมเงี้ยจังหวะถงจังหวะเถียงเงี้ยบางทีแบบเล่นเสร็จแล้วไปดูตัวเองรู้สึกเฮ้ยนี่มันเลนนี่หว่า
เออเป็น character นั้น
<laughs> แบบเผลอ
เมื่อฟ้านั้นอวยพรนะอะไรอีกแล้ว
มันติดเพลงนี้ดีมาก I miss
จริงๆอ่ะคิวหกแล้วใช่ป่ะเราถ่ายกันแป๊บเดียวเองเนาะเดี๋ยวถ้าครบเดือนเนี้ยเดี๋ยวนะถ้าเดือนนี้มันมีอีก3
Blondie No ใช่
สัปดาห์ใช่ป่ะได้ประมาณสัปดาห์ละ2 ถึง 3 คิวอีกเก้าก็ครึ่งเรื่องอุ้ยน่าจะจบประมาณ
มันไวมันไวมันรัน
ตุลาทันไหมไม่
ผมว่าเดือน10อ่ะน่าจะจบทัน
อืม ทัน
ใช่ถ้าไม่ทันจริงๆก็ไม่น่าพ้น11หรอก
พฤศจิอะประมาณแต่พฤศจิแล้วก็เริ่มไอ้นี่แล้วนะหมายถึงว่าเราก็มีไปนู่นไปนี่แล้ว
ใช่ ใช่ครับผมมันใกล้มากแล้วมันใกล้กว่าที่ทุกคนคิดมาก
ใช่คือมันต้องมันต้อง มันต้องรีบจบให้ทันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแน่นอนผมก็ได้มานั่งคิดเนี่ยว่าเออจริงๆอยากดูผลงานแล้วถ่ายไปหกคิวก็รู้สึกว่าแบบสนุกแล้วก็แบบ happy happy มากๆเพราะรู้สึกว่าแบบรอบนี้รู้สึกว่า happy กว่า happy กับตัวเองอะไม่ใช่ happy กว่า happy กับตัวเองว่าแบบเอ้ยทำได้ happy กับทุกๆคนอะไรเงี้ยคือปกติเราทำไม่ได้จะเครียดใช่ไหม แต่นี้ ก็คือแบบ happy
happy เนาะ
รู้สึกว่า พวกเรามีประสบการณ์กัน มากขึ้นในการ
ใช่
ทำบท
เรารู้สึกมันสนุกกับการออกกองเนาะรอบเนี้ย มากๆ
ใช่ครับ
enjoy อันนี้คือ
มานี่ มานี่มาจุ๊บนี่มา
อืม เจ้าชู้ประตูผี
แต่รู้สึกว่า เรื่องนี้ผมตาผมเริ่มตกแล้วอะแบบเวลาผมเหนื่อยมากๆอะ คุณสังเกตเห็นใช่ปะ ฮัลโหล
อืม
คุณสังเกตเห็นใช่ปะเวลาผมเหนื่อยถ้าผมเล่นผมจะตาข้างนึงจะ ตกอย่างนี้
อืม ใช่
เพราะฉะนั้น ให้อภัยลูกตาผมด้วยนะครับ
ไอ้ยนี่ว่ามันก็ ดีนะ
ได้อยู่นะได้นะมันแค่บางซีนแบบเล็กๆใกล้ๆอะไรเงี้ย
ดีดี
แต่รู้สึกว่ารอบนี้แบบ ตาแพ้แสงมากขึ้นกว่ารอบที่แล้ว นิดนึง
เฮ้ยเป็นเหมือนกันไอซีนที่เราถ่ายกลางแจ้งกันอะ
เออลืมตา
โอ้โห แบบผม
มัน
ไปดูหน้ามอแล้วหน้าตาผมอยู่อย่างเงี้ย เพราะผมแบบ สู้แสงไม่ไหวอะ
คุณต้องมองแล้วก็ ยิ้มสู้ น้องผู้กันครับ
พี่เซอร์
มาแล้วเหรอครับ
พี่เซอร์
แล้วหันไปมันมีซีนหนึ่งที่แบบ มองกล้องอ่ะ หันไปมอง ทำเจี๊ยบใส่เลย
อุ้ยแต่ซีนที่มันไอ้เนี่ยซีนที่อยู่เล่นกับกล้องอะ
อืม
หล่อนะ
เฮ้ยเห็นเหรอ
ที่แบบว่าเห็น
ยิ้มมาอ่าพี่พีไง
ไอซีนที่ feel แบบว่า จังหวะตกหลุมรักอะแบบโอ้
อืม โอ้มันไม่มีใครอวยกันแล้วครับผมจริงๆแล้วพูดก็น่ารัก
แล้วก็คุยกันเองนั่นแหละ
นะเอ้ยผมไม่รู้สึกว่าซีนนี้ เดี๋ยวมันยังไม่ได้ถ่ายซีนมหาลัยนะมหาลัยน่าจะสนุกเพราะว่าวันก่อนเราเพิ่งเวิร์กช็อปกับทุกๆคนไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่
คือพอ
มันจะวุ่นวายวุ่นวายเลยอะมันจะสนุก
ตัวละครมันครบแล้วมันแบบนี่มันสนุกอ่ะจริง
feel แบบ comedy เนาะ
มัน comedy มันรู้สึกว่าเออมันสนุกดี มันคือเหมือนแบบ คือเราถ่ายใช่ป่ะเราถ่ายกันมามันมีแต่แบบ ซีนที่เป็นแบบซีนคู่คู่กันอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย มีซีนบาร์ซีนดราม่าซีนอะไรอย่างเงี้ย แต่พอ มันอยู่กับเพื่อนปุ๊บ ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีสีสันขึ้นแล้วมันทำให้แบบเรื่องนี้แบบน่าดูขึ้นเยอะมากๆตอนแรกแบบ เรารู้สึกว่าทำไมเราถ่ายมันอารมณ์มันคือคลึ้มคลึ้มมาตลอดเลยเนาะ
อืม
ช่วงแรกๆอ่ะคลึ้มมาตลอดเลย
มันจะมีดราม่าบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพอแบบมีตัวละครอื่นเข้ามาแล้วแบบฮู้
เศร้า เศร้า สว่างขึ้นเลย
comedy เลยอืม
มันต้องดูนะฮะเพราะว่าจริงๆอยากให้ดูทุกตอนเลยทุกตอนเนี่ยอยากจะบอกว่าคือทุกตัวละครเนี่ยมีปัจจัยในเรื่องนี้หมด
ใช่มีความสำคัญแล้วกันทุกตัวเป็นเหมือนหนึ่ง
บอกเลย ใช
จิ๊กซ่อว์ที่มาต่อกันให้เป็นแบบ The Boy Next World ขึ้นมานะครับ
ใช่แล้ว ครับ จะ
คมแล้วพี่
ผมจะผอมแล้วนะ
บาดมือหักแล้วนะ
คุณผมจะผอมนะผมตั้งใจมากๆผมตั้งใจว่า ครึ่งเดือนนี้ผมจะพยายาม ผมจะพยายามลีนให้ได้มากที่สุด
อืม
ผมจะตัดให้ได้มากที่สุด
อืม ก็ลองแต่ถ้าถามว่านี่รู้สึกว่ามันสวยกว่า มันสวย body มันสวยกว่าตอนสมัยพี่พายุแล้วถ้าถามนี่นะ มันชัดมากกว่า
อืม แต่พอ คืออกผมอะไม่ห่วงผมห่วงตรง ไอ้นี่มากกว่าหน้าท้อง
อืม
นิดเดียวครับไลฟ์อยู่ครับยาย ผมทำงานอยู่ครับยาย ครับครับ ฟ้า นั้นอวยพร ร้องอีกแล้วโอ๊ย
โอเค เดี๋ยวอีก แป๊บนึงจะลงละวันนี้อาจจะขอ วาร์ปไวนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะซ้อมกันเนาะผมว่าจะไปนอนกลัวไม่ไหว
ได้ครับพรุ่งนี้ผมจะตื่นไปฟิตเนสก่อนไปซ้อมเหมือนกันเพราะว่า
ขยันเวอร์
มันไม่มีเวลาแล้วอ่ะ แต่ ว่าหน้าพี่สลัดก็จะเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่า costume น่ารัก
อืม
เรื่องนี้รู้สึกว่า
เรื่องนี้ นี่ว่า
คอสตูม
ชุดพี่เซอร์ก็ดูเท่มากๆส่วนชุดผู้กันคือนุบนิบมากอะแบบ
น่ารักเลย
ไอ้เต้าอะ
มันเป็นแบบน่ารักแบบ
ทุกคนจะได้เห็น
ถ้าแบบมีอยู่จริงอ่ะน่ารักแบบอืม
โนอึลใส่ชุดที่แบบ ชุดน่ารักแบบ คือมันเป็นชุดที่แบบในชีวิตจริงแบบโนอึลจะไม่ค่อยใส่แนวแนวนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะมันจะแบบมันจะน่ารักมากเกิน
อุ้ย เหมือนกันเลย
มันจะน่ารักมากเกินอะมากๆเลยอะ
จริงแต่ มันดีค่ะ มันดีครับ รอบนี้ อยาก อยากอยากให้ดูกันแล้ว
อยากให้ดูเหมือนกัน
ตื่นเต้นไม่ไหวถ่ายหกคิวอยากให้ on แล้วเนี่ย
อื
เนี่ยถ่ายพี่เมย์
ม
on เลยได้ไหมครับอ๋อ
เอ้ย รีบแล้วเนี่ย
ประกาศเลย ไม่ใช่ตอนนี้ทุกคนก็รีบกันสุดๆนะ
โอเคเรามาสามโพสไหมก่อนไป
โอเค ได้ครับ นะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อะไรดี
ท่าอะไร กระตุยหนึ่งสองสาม โอเค โอเค
โอเคครับวันนี้
ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้
ไปกันนะครับ
ไปกันนะครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
เจอกันครับบ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ Good night
สวัสดีครับ